มันก็ไม่ได้เยอะสำหรับคนที่มีเงินมีกำลังทรัพย์อยู่แล้ว อาจจะคิดว่านิดเดียวเองแค่นี้ก็อวดก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ความคิดของใครของมัน อันนี้ความคิดของเราเราซื้อได้เท่านี้เราไหวเท่านี้เราก็ซื้อเท่านี้นะคะ อันนี้เป็นแปลงที่3นะคะของปี66นะคะ เมื่อตอนปีใหม่เราซื้อไปแล้ว2แปลงนะคะ อันนี้เราซื้ออีกครั้งหนึ่งเป็นแปลงที่3นะคะ ตอนนี้ก็รอแปลงที่4อยู่นะคะ รอว่าเจ้าของที่จะขายไหมนะคะ แปลงนั้นน่ะสวยมากชอบมากถูกใจมาก แต่ว่าเจ้าของที่ก็ค่อนข้างจะแบบ เขาเห็นว่าเราอยากได้อะมั้งเขาก็เล่นตัวเยอะก็รอดูว่าเขาจะ ขายให้เราไหมนะคะ เพราะว่าที่อยากได้แปลงนั้นก็คือมันสวยนะคะ แปลงนั้นก็คือ ติดคลองชลประทานนะคะทำนาปีนาปังทำการเกษตรได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำอะไรมันก็เหมาะหมดทุกอย่างนะคะ ติดถนนลาดยางด้วยไฟ สว่างน้ำท่าเข้าถึงนะคะ อันนั้นไร่ละ สวัสดีค่ะ หมีขาวกินจุกจิก Channal ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะพามาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตากล้องใส่กล้องไปทางโน้นหน่อยนึงนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เราซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราพยายามเก็บหอมรอมริบมานะคะ ใช้เวลาเก็บเงิน ก้อนนี้มานานถึง5ปีนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เงินก้อนนี้มาซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้เป็นสมบัติให้กับตัวเองในอนาคต และในเวลายามเฒ่ายามแก่เราก็จะได้มีที่ทำกินเป็นของตัวเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ราคาไร่ละ200,000นะคะ จำนวนทั้งหมดนะคะ3ไร่กับอีก3งานแล้วก็22ตารางวานะคะ ซึ่งก็จะไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะสำหรับคนอื่น แต่ว่าก็เป็นเงินก้อนหนึ่งที่มีค่ามากสำหรับเรานะคะ เพราะว่าเราไปสู้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด หักค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ากินค่าโน่นค่านั่นค่านี่สารพัดจะค่า กว่าจะสิ้นเดือน กว่าจะได้เงินเก็บ กว่าจะได้เงินก้อนนี้มาซื้อที่ดินแปลงนี้ ซึ่งเราก็ถือว่ามันเป็นมูลค่าที่สูงสำหรับเราคนที่มีฐานเงินเดือนเยอะ คนที่มีรายรับเยอะ หรือคนที่มีกำลังซื้อเยอะมากกว่านี้ก็อาจจะคิดว่าก็แค่หลักแสน ก็แค่3ไร่กว่า ก็แล้วแต่นะคะ อันนั้นก็กำลังความสามารถของคุณ แต่อันนี้เรานำเสนอ ในแบบของเราว่าเรามีกำลังความสามารถใน ในส่วนของเราประมาณนี้นะคะ อันนี้เราภูมิใจในส่วนที่เป็นของเรา เราก็มาอวด พูดตรงๆก็ว่ามาอวดนั่นแหละค่ะ ก็คือเรามาอวดความสำเร็จของเรานะคะ มันเป็นความภาคภูมิใจของเราที่เราได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราอุตส่าห์อดหลับอดนอนทำงานจนตา ดำเป็นหมีแพนด้ากว่าจะได้ที่ดินแปลงนี้มานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาขายเดิมนะคะ เจ้าของเขาประกาศขายอยู่ที่ราคาไร่ละ 250,000 บาทนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ ดิฉันเป็นลูกแม่ค้าเก่านะคะ ก็เลยใช้วิชาของ ลูกแม่ค้าที่มีมาแต่เดิมนะคะ ต่อรองราคาเขาแบบ ขี้หดตดหายนะคะ จากราคาไร่ละ 250,000 เหลือราคาไร่ละ 200,000 บาทนะคะ อันนี้เราจะให้ชม พื้นที่ของเราในส่วน ของช่วงค่ำนะคะ เนื่องจากเมื่อตอนกลางวัน เราก็ไปทำธุระอยู่ที่อื่นนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งจะเดินทางกลับมาก็เลยได้มามีโอกาสมาถ่าย วิดีโอ ไป อวดคุณผู้ชมนะคะ ก็จะได้นำมาอวดคุณผู้ชมในช่วงค่ำๆนะคะ อันนี้คือหน้าดินที่เราเพิ่งจะจ้างรถไถมาปรับหน้าดินไปนะคะ เนี่ยนะคะ เริ่มจากตรงสแลนสีฟ้าท่อประปา PVC นะคะ ไล่ยาวไปตาม คลองถนนนะคะ เขตของเราเป็นทางเกวียนนะคะ ไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นโน้นนะคะ แล้วล้อมมาทางนี้นะคะ บริเวณของเรานะคะ ไปจนถึงศาลาวัดนะคะ มาตามแนวต้นไม้ที่เป็นต้น ชาตินะคะ ภาษากลางเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าภาษาบ้านหนูเรียกต้นชาตินะคะ โค้งมาทางนี้นะคะ ไปจนถึง ตรงต้นไม้ต้นนั้นนะคะ แล้วก็โค้งมาทางนี้นะคะ อันนี้ ยิงยาวลงมาก็จะเป็นเขตสแลนตรงนี้นะคะ ที่ของเรา ปีนี้เราซื้อที่ดิน อีก เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ เมื่อตอนปีใหม่เราก็ซื้อไปแล้ว2แปลงนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่3ของเรานะคะ ทีแรกเรามีความฝันว่าจะซื้อรถนะคะ แต่คิดไปคิดมารถมันก็เหมือนรถนะคะ รถสมชื่อนะคะ เวลาขายก็ตกราคานะคะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อรถ มันจะมีแต่รถรถรถ มันไม่เห็นกำไรถึงมันจะได้ขับขี่ไปโน่นไปนั่นไปนี่ไปนั่น ก็จริงแต่ว่าเวลาขายแล้วมันขาดทุนมันไม่เห็นกำไรนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะซื้อที่ดินไว้ เพราะว่าที่ดินมันขึ้นราคานับวันก็ยิ่งขึ้นราคา นับวันก็ยิ่งเห็นกำไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งเวลานำไปขายนำไปจำนองจำนำ มันก็จะได้จำนวนเงินที่สูงกว่ารถยนต์นะคะ และที่เราไม่ซื้อรถยนต์เพราะว่าเรามีรถยนต์คันเก่าๆแก่ๆอยู่แล้วคันหนึ่งพอได้ขับนะคะ เราก็เลยคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อ รถยนต์มาเพิ่มอีกนะคะ ก็ขับรถยนต์คันเก่าๆคันแก่ๆเท่าที่พอมีขี่ก็พอนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ค่อยขับรถยนต์ไปไหนนะคะ ส่วนมากก็มีแต่ นั่งรถรับส่งไปทำงานนะคะ ก็เลยเลือกที่จะซื้อที่ดินไว้ดีกว่านะคะ เพื่ออนาคต ก็จะขับรถคันเก่าแก่เก่าแก่ๆคันนี้ไปก่อนจนกว่ารถมันจะขับไม่ได้นะคะ ถึงจะซื้อคันใหม่ตอนนี้เลือกซื้อที่ดินไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องมีมากมายเหมือนดังคนอื่นเขา มีแค่นี้เราก็สุขใจแล้ว เพราะว่าเรา มีความสามารถแค่นี้เราก็ ค่อยๆทยอยซื้อไปนะคะ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบได้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยได้เป็นเงินก้อนมา เราก็มาซื้อเป็นสินทรัพย์ไว้นะคะ เผื่อตอนเฒ่าตอนแก่ ไม่มีเรี่ยวแรงทำงานใน ตัวเมืองแล้วเราก็จะได้กลับมาอยู่ต่างจังหวัดกลับมาอยู่บ้านนอกเราก็ซื้อ ที่ดินนี้ไว้นะคะ เผื่ออนาคตก็เป็นที่ทำกินนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะ สำหรับคนที่มีเงินมีกำลังทรัพย์อยู่แล้ว อาจจะคิดว่านิดเดียวเองแค่นี้ก็อวดก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ความคิดของใครของมัน อันนี้ความคิดของเราเราซื้อได้เท่านี้เราไหวเท่านี้เราก็ซื้อเท่านี้นะคะ อันนี้เป็นแปลงที่3นะคะของปี66นะคะ เมื่อตอนปีใหม่เราซื้อไปแล้ว2แปลงนะคะ อันนี้เราซื้ออีกครั้งหนึ่งเป็นแปลงที่3นะคะ ตอนนี้ก็รอแปลงที่4อยู่นะคะ รอว่าเจ้าของที่จะขายไหมนะคะ แปลงนั้นน่ะสวยมากชอบมากถูกใจมาก แต่ว่าเจ้าของที่ก็ค่อนข้างจะแบบ เขาเห็นว่าเราอยากได้อะมั้งเขาก็เล่นตัวเยอะก็รอดูว่าเขาจะ ขายให้เราไหมนะคะ เพราะว่าที่อยากได้แปลงนั้นก็คือมันสวยนะคะ แปลงนั้นก็คือ ติดคลองชลประทานนะคะทำนาปีนาปังทำการเกษตรได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำอะไรมันก็เหมาะหมดทุกอย่างนะคะ ติดถนนลาดยางด้วยไฟ สว่างน้ำท่าเข้าถึงนะคะ อันนั้นไร่ละ500,000นะคะ2ไร่ก็ล้านหนึ่งถ้าเขาขายนะคะ ถ้าเขาขายก็เอานะคะ แต่ตอนนี้ประเด็นคือเขาไม่ขายนะคะ ก็เอาตัวนี้ก่อนละกันนะคะ เก็บไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานให้กับตัวเองในอนาคตยามเฒ่ายามแก่นะคะ อันนี้คือเรี่ยวแรงที่หามาได้นะคะ อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงจากที่อดหลับอดนอนทำงานมานะคะ ก็ขอบคุณตัวเอง และก็ขอบคุณคนที่ร่วมสู้ชีวิตมาด้วยกันนะคะ ก็คือผู้ชายคนนั้นนะคะ เสื้อสีส้มๆโน่นนะคะ เขาจะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ากล้องนะคะ เขาจะหลบหน้าหลบตาไม่ค่อยกล้าเข้ากล้องนะคะ เวลาเห็นอัดคลิปเขาจะเดินหนีนะคะ นู่นนะคะ เสื้อสีส้มๆนู่นนะคะ อันนั้นคือหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ ถือว่าเลือกคู่ชีวิตได้ถูกนะคะ ลูกยอก็มา